ให้บ่ให้ก็สร้างทั้งนี้ก็ว่าเฮ็ดถนนมานี่ซะนะน้าพันนี้ก็ปล่อยน้ำลงนี่ซะเฮ็ดมาแค่นี้ก็พอ
ก็ว่าเฮ็ดเป็นเอาดินมาคล้อง
ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 เมษายน พศ 2558 นะครับ วันนี้ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ก็ได้นำ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ออกมาดู พื้นที่นะครับ ออกมาดูพื้นที่สำรวจพื้นที่ที่ชาวบ้านได้ รับความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำท่วมที่นานะครับ ก็กำลังหาวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้าน บ้านสำราญน้อยหมู่ที่ 2ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้ออกมาร่วมกันพิจารณามาดูพื้นที่ร่วมกันนะครับ ก็มีนำโดยท่าน ผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ สมาชิกอบต.ของบ้านสำราญน้อยหมู่ที่2นะครับ ออกมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีการ หารือหาวิธีกันอยู่นะครับ
แต่ว่า ว่างพอในร่องน้ำ ว่าเอาดิ ยังท่านก็บ่ต้องเฮ็ด ถ้าถนนทางไหน กินที่ทางนั้นเด้
คือกัน เนี่ยไปอีกปั๊บเป็นบ่ล่ะ ไปตาโบไปตาโบ ให้น้ำรอดโอเคป่ะ โอเคโอเค โอเค
ก็ให้เจ้าของที่นานะครับที่อยู่ข้างเคียงได้ พิจารณานะครับ ได้ตกลงกันนะครับ การที่จะดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ มันจะมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ คนที่เสียผลประโยชน์นะครับ ใน เกี่ยวกับโครงการที่โครงการนี้ผ่านนะครับ
แต่ว่าเขาทอกันเอาสมมติว่าเอา3 เมตร
ถ้าเราดำเนินการได้ก็จะดำเนินการนะครับ ถ้าดำเนินการไม่ได้ก็คงจะ หาวิธีอื่นในการแก้ไขปัญหานะครับ
เรียนว่าอะไรแก้เขาอะไรกัน เดี๋ยวนี้ก็คือเอาถนนฝั่งใดทางหนึ่งแต่ว่าที่เขาหน้าไผนี่บ้านทอให้เลี้ยวเขาได้
คือปัญหาตอนนี้คือมันบอกว่าลงก็คือว่าถนนมันอยู่ฝั่งใดกันนั่นล่ะ
บ่จากนี่มานี่ถนนอยู่ฝั่งนั้นครับ
สร้างเว้าก็ได้ถนน
ของน้าพ่อใหญ่เวิร์น
มันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันตลอดครับ
มันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันตลอดหรอกพ่อ
ก็อยู่ฝั่งเดียวกันก็ยังมันอยู่
เบี้ยงครับไปหัน
น้ำมาล่ะน้ำ
แต่ว่าถนนไปอยู่หน้าฝั่งนั้นบัดนี้เจ้าน้าจะได้ถนนฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นแล้วน้ำมันมามันสิหักลง
ถนนที่อยู่ฝั่งนี้ของนั้นอยู่ฝั่งนี้บัดไปหันแล้วของน้ำที่อยู่ฝั่งทางนี้
เดี๋ยวนี้คันอยากได้ทางลงหน้าก็คือเฮ็ดถนนไปแล้วไปหอดหน้าไผก็เอาทอฝังกับทอวางปั๊บเลี้ยวลงหน้าเลย
เข้าใจครับ
เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นล่ะฝังทอนั่นเพิ่นเฒ่าแม่ลำไยน่ะเพิ่นพร้อมอยู่วันเถอะ
นั่นละ
ฟังนาเราน่ะ
เอาจังซี่
ฟังนายเราเนี่ยนะ
ถ้าบ่ตกลงกันนั่นให้ไปประชุมประชาคมกันตกลงกันแล้วไปบอกอบตมาเฮ็ดให้เนาะ
เราย่าน
ให้มันผมมาสู้ให้มันบ่ได้ดอกแบบนี้
เราสิได้สิว่าให้ยิงถนนไปนี่แล้วไปเปิดถนนฝั่งนั้น
มันมามันคนมา
ที่นี่มันก็ในรูปเครือข่ายเดียวกันเลยว่า
ผมอยากเห็น
ว่าแม่นขุดล้องของไปอยู่นี่กันไปอยู่หม่องหันหม่องนานางลำไรใจไปหัน
เปรียบกันเลย
น้ำ
ให้มัน
เดียว
อยู่
นี่ล่ะเนี่ยปะ
ครับ
จนได้บ่สุด
นี่ผมว่าจะได้ครับ
นางลำไย
ครับ
มื้อนี้ละมื้อนี้มันก็ยาวเป็นบัก200-300 เมตร
เพราะว่าถ้าตกลงกันได้ผมไม่มีงบมาเฮ็ดให้
ผมยานไป
ฝนตกมาก
ย่านฝนตกย่านเฮ็ดบ่ได้
บ้านเขาแล้วลดลงมากก็ไปซื้อเขาซื้อน้ำ
บ้านเขา
โอ้ยกันเองเข้าไปอีกครับนั่นละ
งบใหญ่เนาะทางละ3 เมตร
อยากเฮ็ดให้ว่าแม่นหยังดอกอยากพัฒนาให้แต่ว่าให้
ความสบายของไทยนานี่ล่ะ
ครับ
เว้ยนายกบ่เดือดร้อนเด้อเราเที่ยวแต่ทางลาดยาง
ผมก็ยังไม่เฮ็ดให้เด้
ครับ เข้าใจอยู่
ว่าชาวบ้านยกมือว่าเป็นโครงการต้องการแล้วก็สิมาเฮ็ดให้แต่ว่าสิมาการไปการมาผมก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ
ว่ามันถือกันเด้อไทยนาเฮา
โครงการนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำโครงการคลองส่งน้ำของบ้านสำนันน้อยหมู่ที่2นะครับ
ไปเฮ็ดฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงก็ข้ามไปมาผมเอา
ซึ่งเริ่มมาจากการประชุมประชาคมที่ผู้ได้รับความเดือดร้อนก็เสนอโครงการนะครับ แต่ว่าโครงการนี้ก็ได้ผ่านที่นาของหลายคนหลายส่วนนะครับ ก็คงจะต้องมาดูกันนะครับว่าโครงการนี้จะสามารถดำเนินการได้หรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่เจ้าของที่ดินข้างเคียงด้วยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ เพราะว่าหลังจากเมษาไปแล้วเนี่ยก็คงจะได้มีการทำนานะครับหว่านข้าวกันนะครับ
ทางน้ำบ่
เพราะว่า
เฮ็ดให้ สมมุติว่าพอเฮ็ดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแล้วไปฮอด
ตอนนี้ก็กำลังสำรวจพื้นที่นะครับสำรวจพื้นที่ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ได้นำโดย ท่าน นายกสันกัมปนาวราวันนะครับ ปลัดอบต.โนนธาตุนะครับหัวหน้าส่วนโยธาในช่างโยธานะครับ ท่านรองนายกก็มานะครับ วันนี้ มาลุยทุ่งนาด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำงานของอบต.โนนธาตุนะครับ ก็คงจะต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ สำรวจปัญหาความต้องการ ดูความเป็นไปได้ของโครงการด้วยว่าเราจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะครับ ถ้าหากตกลงกันได้ก็คงจะได้ รีบดำเนินการนะครับ
โอ้ยตายแย่แก่กันเนี่ยถนนเต็มนี่พวกละทั้งคนมันตาย
อันนี้ของโจก็เฮ็ดถนนมา
ครับผม
เขาจะเอาลงนี่ลงนี่ไปเนี่ย
พ่อไม่ใช่นั่นเราบอกสั่งง่ายแล้วอยู่นี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้วว่าเดี๋ยวดีดีกว่ามาที่นี่แล้วพอเนาะ มาเล่าว่า มันดีเราจะเราจะหนุนให้ไปเลยวัน
แรงของ
ครับ
เราให้คือเบิ้ลได้เบิ้ล
บอกไปแล้วว่า
เรียบร้อยแล้ว
ไปหอดหน้าไผอยากลงหน้า ผมจะฝังทอในกลางลงหน้าไผเพราะว่าปั๊บอวยลงหน้าเจ้าของเลย
ครับไปถนนฝั่งนี้ครับ
อันนี้ว่าปั๊บนี่
ครับ
เขาเฮ็ดมาปั๊บอันนี้พอใส่ให้มันเชื่อมตัวนี้
หน้าเลย
ตอนนี้มา
ตอนนี้มันนี้
มันบ่แม่นว่าปล่อยเป็นคลองน้ำกับพวกทั้งนี้มาบ่ได้บ่ได้
เราอยากนะครับว่าได้ประเทศทำไหม
มาถึงนี่ปั๊บเป็นทอท่อนเบิร์ดก็ได้หรือเฮ็ดไอ้ทอ ใส่ก็ได้ครับไม่ยัง
แต่ว่าขอชี้แน่ของเพิ่น
ไผรับตาว่ามาฮอดนี่งอไปเลยบาดนี่เข้ามาทางนี้เฮ็ดได้สิมาได้บ่
ได้ยินบ่คุณพ่อ
ว่าถามกันเนาะ
เนี่ยพ่อที่เราว่าได้เฮ็ดเราอยากว่าได้มาที่ไหนเราเลยประกาศ
แม่เล็กก็กินแต่ลึกให้น้ำไหลนะ
เดี๋ยวนี้
เอาจากนี้มาใส่ฝั่งนี้เด้อ
เดี๋ยวนะ
เอายาน้ำใจของเขาแล้ว
เดี๋ยวนี้ ใส่เลยกับกระจิตเสริมให้มันได้ มาตรฐานพ่อ รถน้ำมาหกล้อมาได้สบายเลย เอาสี่ล้อกับพ่อ มานี่ถนนก็ได้ไปอีก แต่ว่าตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสะพานหรือท่อสะพานหรือท่อคัลเวิร์ต เฮ็ดบ่ให้ถนนมันข้ามได้ ให้รถข้ามได้ โอ้ย มันบ่ยากดอก มันบ่ยากดอก
ไปทางใดว่าซั่น
ผู้ใดทางนี้แล้วเนาะ ครับ พอดี พอดีเลยนี่
เอาเดี๋ยวนี้นี่
ของเราฮอดไสแล้ว ไปเบิ่งแผลต่อไปพ่อไป
ยายของ
พูดแล้ว
ของยายฮอดไส ไปฮอด ไปแผลไปพ่อ เบิ่งแผลไป แผลนี่
ไปหากัน
แผลนี่
พูดเสียสละมาหน่อย เสียสละ
ไอ้ที่บ่อยากได้อัน
เออ แต่อันนี้มันก็
เจ้าน้อง
มันแทงได้อยู่แล้วเนี่ย
ตั้งเนี้ยสิมีถนนเด้อจ้า
เขาถมนี่เขาลูบไปมันต่ำกว่านี้ก็